<ส gas: S 2> เอากาบเข้าไปมีดาวพุทธรีคาโลครับโมดทุกคนยินดีต่อรับทุกคนเข้าส <ườ> ู่ก็อาคาซาลูเนาะหรือว่าอาคาใหญ่โยเซ่กันแล้วเนาะ วันนี้เห็นสุดกับคุณแล้ววันนี้ย่บันยุไทยบันมีงานคนงานดอกมีงานดอกเนะคือป้าคนเขาเพิ่เป็นใจไปทาเล้ยงกเพื่อนเนาะเพื่อนมีแต่ครื่อมเลยที่นี้กาซีไทยเด็ประมาณทีหนึ่งพอมันทีหนึ่งทีสามี่เราจะเขาบอกตอนนจ้าเขาจาจะพาเป็นร่มเงาะตองตัวแล้วก็มุ้ยส่งตัวแบบไปสวยเขาเจ้าปรุงแต่งแต่งกินไปหานสี้นซวยเพิ่มมันมาทานทุกคนกาิี่ายจะว่า บัดเจ็งมาสิไทยแต่ว่าพวท่านไปเอาไปอยู่โรเซอร์เพิร์ลรถมันคาเนาะเส็งทางบ่ค่อยดีคือคลิปนี้ต่อเรื่องตอนติต่อเลยมีเสียงตู่เสียงแผ่นแม่พวย่านมันตีลิขสิทธิ์ด้วยซ้อนเรายังบกผ่านบกสามารถสร้างเลยได้ได้เธอเนาะแม่นแล้วนี่ต้องให้เอฟซีเข้าใจกันเนาะคือมีมูสมัสมีมึหนึ่งคนมาหน้าเนาโอ้ดินฟันดิฟเฟอร์ เป็นเร่อะไรเหตจ้าแหตจ้าเนาะนี่คือว้ามเหนนะทุกคนเขาไปกดติดตามถ่ายแฮจ้าเลยด้อทุกคนกดติดตามถ่ายด้อติดตามนี่จากคนลโอเคโอเคไปพอกันอยู่หน้างานทุกคนไอ้ชีทุกคนตามกวนอัดเบิร์นอาตามาเลยวันจีนไทยแล้อยุ่หน้างานบอกเคยรไกลจ้ะเป็นยร์หน้าตาหลายเนาะแม่แล้วใกล้ๆเลยทุกคนใกกลล้ ว่างานมือนี้คือเป็นงานที่แข็งแกรงที่ใจใหญ่เนาะมีมีแค่ต่งางบ้านต่างเมืองหลายโอะแม่แล้วก็มาแต่มันร้อนลันทุกคนเรยบมีหม,ม,ม,มูมีหอมเพลินมีทั้งครอบครัวหนึ่งานน้ำไหลเนาะคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนหลายคนเพราะว<อ>่าเป็นงานที่แของแกรงที่ใจใหญ่เนะ้นเนลเด้อเน้นเซลงานใหญ่เนาะแม่แล้วตั้งซองเซลมาเลยตามสซาพันธ์ไทยแม่แล้วทุกคน งานของกลางที่เป็นใหญ่เย่เติมทุกคนแต่ว่าฟ้าฝนมดไม่พอใจมีแต่ขี้ต้มทุกคนนี่ยเก็บภาพงานเก็บภาพเมา่อกี้ภาพทุกคนนี่ยบรรยากาศตื่นเต้นมากเลยเนี่ยเบอร์อะไรทุกคนใรเลยจื้มีแต่สาวเบางมหล่อมดทุกคนตามมาเลยแป๊บเฮ้ยตามมาสาวเลย

con chắn vào bay yên đó chắn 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 ô sao chắn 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 ไปเป็นไปเป็นไผ่เบ้าเน่าบาดเน่าเสกเอาก็ต้องทำใจเนาะเพราะว่าเส้นทางเราค่อยเอื้อมอำนวยเท่าไหร่งานใดก็คือการมดญนะทุกคนงานใดก็คือการบุญเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกเฮากำลังโซโตกินข้าวจี่สิบสามโมงต้นเลยพวกเ่อแบบนี้หนุนตอนเวลาเ่อสองมีคนโต้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทุกคนเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาไปเบิ้ลแบบจุดที่เพิ่นแตงกินก่อนจุดที่เพิ่นแตงกินก่อนเดี๋ยวจะพาเอฟซีไปเบิ้ล ลิกกี้เขาตอำแ้านี่เขาแตงกินมิหัンนี่เขาแตงกินครับตามบ้านนี่เดี๋ยวทุกคนเส้นทานเส้นทานโอ้ไายปะลิกกี้เขาก็เป็นเดซเสอร์แล้วแต่ว่าเขาเสิร์ฟเขาเสซึบเขาซึบตามแขกแขกคนเรากินตามหลังเขาคือคนยุ่ีคนอยู่เคสนี่นี่จะกินกับประมาณเดียเขาแตงกินโอ้เปืือยอะไรทุกคนเปืือกนี่ก็คือเต้า หม่ใหญ่มากม่ใหญ่ที่หมอใหญ่สาวแตกีเนาะมานี่ยมเนป็นจุกเสือโอ้โอ้ยยจืปตาเนาะนึ่งจืดตาอาการส้มทุกคนเป็นข้าวูพลขอาที่นะข้าวโ้นี่เป็น กวนซีหัวนี่ลายอยางนแนวนี่ลายยางเดี๋ยวไปพกันอยู่ตัวกินข้าวของเข้าไกันเลยทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ครับก็มาหดทีตรกินข้าวของเขาแล้วแนะนำเมนูแนะนำเมนูอาหารเดย์จูนบางค้าคนดีจูนตัวดีกระซิงหัว ลาบประมาณประมาณก้อยลาบนี่แหละที่เป็นข้าวคุณนกอนจีเด้าวุน้นแล้วลคือทีเด็ดก็คือนี่คือขาดบ่ได้คือต้มต้มต้ตตมซี่งวใส่เคเทศจีนเคเทศจีนเนาะจานนี้ใส่ใบมะกรูดที่บอกเดี๋ยวเขาสิลงมือกินกินข้าว คือตอนคือเขามากินเข่าไก่จ้ะตู้นิดนึงเนาะเพราะวา่าเสียงตู้เสียงเพนไม่แฮนพดยานมันติดเล็กสิทธเนาะทุกคนเนาะซิมบุญได้ซิมบุญไปอันนี้ไม่ยังไม่ยังส้มบอกแจงเหรอ,หรอเป็นยังเป็นเอ็นบ่ซิมบุญดุซิมบุญ

มีข้าวต้มเนาะนี่เป็นข้าวต้มข้าวต้มต้มตง,งมัวเป็นขั้วนี่ก็เป็นขั้วเนะาะเนี่ยมันเอื้อมมาเติมกันนะกุ้งจีนเนาะนี่เป็นแกงแกงใส่เครื่องเทศจีนเดินคออนซีมูเนาะ ซีมึงใส่ต้มใส่มันต้นเนาะมันต้มเพราะเออมันต้มบ่มันต้มบ่นี่ยมันต้นมันต้นมันมันต้มมันต้มนี่เป็นกินเนื้อเจ้าคอมเลยก็นะครับแบบคุมคอมมีคนแซ่บเนาะซีมึงแซ่บซีมึงไหมซีมึงไหม เซบอ่ะเรีว่าละลายในปากเลยทุกคนมันแซ่บดีเนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอาตาขอลองซิมเบอร์ก่อนเดี๋ยวหาไปเซ่จับเนาะมีต่างเห็นนั่งทุกคนบันน้ว่ะต่างมันแบบตาโกนมันเปลี่ยนหมเนาะเป็นอยัางงงเนี่ยยินอะไรลองหนึ่งอีน้อลองกีน้อลองลองหนึ่งอีนต้มแบบเปื่อๆเลย้มแบบเปื่อเลยมันเปื่อยฮะ กันแล้วมาละลายในปเดีมันุเลมันั่วพว่ามันตุ่ตอลกทหด้เนีย่อนนี้ยกิาวันลอนซิมแกนซิงงวเบอรดุกนางนงูนางงวเนาะแซบปะคือชินงวเนาะโอเคโอเคขออนุญาฮับปะทาฮับเดเดอรทุกคนโอเค Yeah, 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 yeah,

ค e ับตองตอ t ตองพวกน้องเจ้ามาหน พี่ให้แขกรมด้วยมูเจ้าเป้าและเจ้าสาวนะแ่อะต่ฟุตบอลนเปี่ยนามันเบเมื่สภาพดีเยสภาพดีเอะภารเก็เอามีมืออะไบ้างจ๊ะ लक <laughs> เดี๋ยวๆๆโอ้เดวเดี๋ยวมาเต็มซิงอ่าทางคําสุที่ทํามาคือพยักหัวโลปัจจุบันนี้มีการแจกยาสูบดําเนาะแจกยาสูบําีกะแจกยาสูบแล้วก็ินล้ินเบียร์ินล้ินเีแว่าไปทีลโตทีตลโตเลยเแล้วมาๆๆ เม่อรยากาศขึ้นดีขึ้นบ้มากาขึ้นดีทุกคนเี่ยมมา่ม่เจ้าสาวแลเจ้าาแม่แล้วในการมูเจ้าสาวด้วยเฮ้ยทำ้าเด้อซื้อด้นเด้นานงานกับทำบ้า่เด้อื้่าการดีใจอไป่นะไนอเดไปใจไม่ล่ เดี๋ยวทุกคนนี่เป็นเจ้าเป่าเจ้าสาวเด้อท่านไทยกอดเลยยู้อเส้ทุกคนโอเคโอเคทุกคนี่มาขอชุดนี้ก็รับกอลาไป็นคนเดียวแล้วนะคนี่เด็กขอการที่จะม้วนหลายเนาะราครับโอ้บินเส้นทานทุกคนมีได้ขี้โตมเลยเด็กเจ้าเป่าเฮียยันทุกคนเจ้าเป่าอู้เจ้าสาวกำลังไทยฮูนาะทุกคน ไทยครเน่เายขุ้ดิเน่ทุนเบอร์สาพ่จีเขาเยเกก่ยเรบขุก่าบทที่จออนเยเกิดเงนี่าเกิร์เกเาหที่จะเปล่อยไรทุกคนี่กี่ตเน่โอเคสับสรับคิดนี้ขาขจบไว่เพียงซัีเนาะเขมาคิปหน้าโอเคสบายดี I'm gonna be